มันหลบอยู่นี่ป่ะอุ้ยดูดูปลาช่อน
ปลาดุก
ฮะ
บิ๊กอุ้ย
ใช่เหรออุ้ยนึกว่าปลาช่อนใหญ่แท้ โอ้ จับอยู่ไหมนี่ ผมมือเดียวพี่จับอยู่ไหม ดูสิจับอยู่ไหมนี่ โอ้ นุ่งไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว จับไม่ได้มือเดียว มานี่มานี่ มานี่โอ้ไปแล้วโอ้ไปแล้ว มานี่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 
เดี๋ยว
อ่ะเปิด อ่ะสับมันด้วยสับโดนมันด้วย นู่ไปดิ
โดนหรือเปล่าวะ
งูออกมาแล้วงูออกมาแล้วงูออกมาแล้ว
โดนหรือเปล่าวะ
ตัวออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วฟึบอู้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  อู้ อู้ เต็มกำมือเลย เต็มกำมือเลย เต็มโอ้โอ้ดิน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 โอ้ บิ๊กอุยกุย ดูกุยกุยจอยจอย ได้ไหม ดูปลาอะไรปลาดุกหรือปลาช่อน ปลาดุกวะ โอ้
โอ้ยบอยอ่ะ
โอ้ โอ้ย ไอ้นี่ใหญ่จริง โอ้ มีอีกไหมอยู่ในป่านี่แหละ โอ้ตัวนี้ไข่อีกโอ้โห นี่อยู่ในบ่อนี่แหละครับอย่าคิดว่าปลาตลาดนะครับไม่ได้ซื้อมาจากตลาดนะครับ นี่ อยู่ในป่านี่แหละโอ้โห ตัวนี้ใหญ่ไข่เต็มท้องเลยมาเอาไปให้เจ๊อังกอร์ครับ เจ๊ใหญ่มากเลยเจ๊ ตัวนี้ใหญ่มาก เออโยนเลยวัวจะนับนะ มือนู้
อุ้ยทำไมมันใหญ่เท
โอ้ทมนะนี่มือนู้โอ้ ดูไข่อู้จะนับ
เอาไปใส่โอ่ง
เห็นดินอยู่ตรงนี้ครับนี่ ดินอยู่นี่นี่นี่ โอ้ยปลา อู้ปลาหมอหนีไม่พ้นสายตาหรอกครับ หนีไม่พ้นสายตาหรอกครับปลาหมอเนี่ย โอ้มีแต่ตัวไข่ไข่ ไม่รอดพ้นสายตาครับ นี่ โอ้นี่นี่นี่โอ้ดินอยู่เนี่ยดินอยู่นี่ครับปลาอะไรครับมาดูครับ ปลาดินอยู่นี่ครับ ไหนอะอะไรดินอยู่โอ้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 ปลาช่อนปลาดุกโอ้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 ไปแล้ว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  โอ้ยปลาดุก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 แล้ว บิ๊กอุยบิ๊กอุย บิ๊กอุยครับบิ๊กอุย มือเดียวครับมือเดียวฟึบโอ้เอาให้อยู่ครับมือเดียว นี่ นี่ปลาจะเปลี่ยนสีตามน้ำนะครับเนี่ย น้ำเขียวน้ำดำปลาก็จะดำนะครับตอนนี้เป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับนี่ ปล่อยแบบหากินธรรมชาติแบบนี้ครับ ปลาดุกบิ๊กอุยฮะ ลงถังไป ปลาอะไร โอ้ยนึกว่าปลาตัวใหญ่ เห็นจับตั้งนาน